ในช่วงบ่าย ก็เริ่มตั้งแต่เวลา บ่ายโมง เป็นต้นไป เราเข้ามาสู่สถาน ศาลาปฏิบัติธรรม ก็ได้ฟังธรรมบรรยาย อาจจะ ไม่คุ้นหู หรือบางท่าน หากว่า ส่งกระแสใจไปตามกระแสธรรม บางท่านก็อาจจะทำความเข้าใจตามที่ผู้บรรยายได้ พูดไป แต่บางท่าน ฟังแล้วพยายามส่งกระแสใจแล้วแต่มันไม่เข้า มันไม่เข้าไปสู่ใจ ไม่เข้าใจ แต่ก็มี ฐานภาวนา ที่เคยฝึกเคยหัดมา ก็เลยเข้าสู่ฐานภาวนา แม้ว่ามีเสียง เสียงบรรยายจะดังอยู่ แต่เหมือนว่ามันไม่เข้าไปสู่ใจ อาจจะผ่านผ่านหูไป เพราะในขณะนั้นนี่เรา จับอารมณ์คือฐานภาวนา อย่างมั่นคงเอาไว้ เช่นถ้าผู้ใด กำลังกำหนดอาการพองอาการยุบ ก็จะกำหนดเฉพาะอาการพองอาการยุบนั้นไป เสียงนี่ ไม่มีอิทธิพล ที่จะทำให้ใจของเรานี่ออกจากอาการพองอาการยุบ อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีสติ อยู่ในกาย เป็นผู้ชื่อว่ามีสมาธิ ตั้งมั่น อยู่ที่ฐานภาวนาคือฐานกาย หรือบางท่านอาจจะ กำลัง มีความเจ็บปวดตามร่างกาย เจ็บแข้งปวดขา แต่ก็ไม่ยอมลุก ไม่ว่าจะเป็นเพราะ ได้นั่งแล้วถ้าลุกกลัวจะ ส่งเสียงรบกวนผู้อื่นก็เกรงใจ ไม่ยอมลุก หรือบางที ได้ยินได้ฟังว่า เวทนาก็เป็นฐานหนึ่ง ของการ ปฏิบัติธรรม กำหนดเวทนาในเวทนา ก็เลยดูว่า ไอ้ความเจ็บปวดนี่มันเกิดขึ้น มันเป็นไปอย่างไร นั่งดูอยู่ เสียงที่ดังตลอด ก็ไม่สามารถพากใจของ โยคีผู้ปฏิบัติธรรมนี่ ออกจากเวทนาได้ อันนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีสมาธิ ตั้งมั่น อยู่ที่ ฐานเวทนา หรือว่าท่านอื่นๆก็อาจจะ อยู่ในอารมณ์อื่นใดนะ อันนี้ก็เปรียบเทียบกัน ทีนี้ช่วงบ่ายอย่างนี้นี่ เป็นวันปกติ ไม่ทราบว่า เราท่านทั้งหลายอยู่อย่างไร แต่เมื่อมีการปฏิบัติอย่างนี้ เราก็ มาอยู่ร่วมกัน เพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม เอาอะไรมาปฏิบัติ ง่ายๆก็คือว่าเอากายกับใจนี่แหละ มาฝึกมาหัดมาปฏิบัติ โดย พยายาม ให้ สามอย่าง ในหลักของสติปัฏฐานนี่นะ ให้สามอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่เนืองๆ จับหลักให้ดีนะ ถ้าเราจับหลักไม่ดีนี่มัน มันจะพลาด มาปฏิบัตินี่ เอาอะไรปฏิบัติ เอาอะไรมาปฏิบัติเอากายกับใจ แล้วจะใช้ เครื่องมือใช้ธรรมะ อะไรมาเป็นเครื่องปฏิบัติ เอาสามอย่าง ตามหลักของสติปัฏฐานนี่ คือหนึ่งเอาความเพียร ชื่อว่าอาตาปี ความเพียร เพียรยังไงก็เพียรระวัง ระวัง กายระวังวาจาระวังจิตใจ เราเริ่มตอนไหน ถ้าสังเกตดูตนเองนะ ถ้าอยู่นอกศาลานี่ เราอาจจะระวังน้อย สังเกตดูไหม พอเข้ามาสู่ศาลาปั๊บ ความระวังจะเพิ่มขึ้น นี่นี่เป็นผู้มีความเพียรแล้วนะ ให้อุ่นใจ อุ่นใจเลยว่าพอเข้าสู่ศาลาปั๊บเนี่ย ความเพียรเกิดขึ้นแล้วเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น บาปมันจะเกิดขึ้นทางใดได้บ้าง ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ หรือสามทวารนี่แหละ ทางกายทางวาจาทางใจนี่แหละ แต่ความเพียรนี่มันมาระวังให้ เคยพูด ก็ ไม่พูด เข้ามาก็เจริญธรรมกรรมฐานของตนไป หมู่คณะก็นั่ง แต่ละคนจะนั่งอย่างไร ใจจะอยู่ตรงไหนไม่สำคัญ แต่ว่าบรรยากาศมันก็ช่วยเป็นใจให้ ผู้เข้ามาประพฤติปฏิบัตินี่เกิดความระมัดระวัง อันนี้ให้เราอุ่นใจว่าได้แล้วนะความเพียรนี่ได้มาแล้ว เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น หรือถ้ายังเผลออยู่ เข้ามาในศาลาแล้วก็ยังกุ๊กกุ๊กกักกัก ยังไม่เรียบร้อย ก็รู้ตัวแล้วก็เพียรละ เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เมื่อได้อย่างนั้นแล้วความเพียรอันที่สามก็ เพียรทำกุศลให้เกิดขึ้น เมื่อจัดแจงได้ที่แล้ว กำหนดกรรมฐานเข้าสู่ฐานกายหายใจเข้าหายใจออก ดูอาการพองอาการยุบหรือจะนับลมหายใจ กุศลก็จะเกิดขึ้น กุศลที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น และก็ยังได้ต่อมาอีกว่าเพียร รักษา พูด ง่ายๆก็คือว่าเพียรรักษากายวาจาใจนี่ ให้มัน มั่นคง ได้ยืดยาว ตราบเท่าจะจะนับเวลาก็ได้นะตราบเท่าที่เราอยู่ในการประพฤติปฏิบัติในศาลาร่วมกันนี่แหละ ความเพียรก็รักษาเอาไว้ รักษากายรักษาวาจารักษาจิตใจ ก็คือรักษากุศลคุณงามความดี ไม่ให้ตกไปไม่ให้เสื่อมไป นี่ให้ให้ผู้ปฏิบัติอุ่นใจได้เลยว่า ได้มาแล้วประการที่หนึ่งนี่ ความเพียร อาตาปีความเพียรเผาบาป เกิดขึ้นแล้ว ประการที่สอง เอาอะไรมาปฏิบัติอีก ความรู้ตัว หรือสัมปชัญญะ ความรู้ตัว รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ กำลังกำหนดกรรมฐานอยู่ กำลังคิดอยู่ กำลังหงุดหงิดกำลังฟุ้งซ่าน แล้วกำหนดยังไง ปัญญานี่มันก็จะเกิดขึ้นว่า อ๋อท่านให้กำหนดอย่างนี้ มีวิธีการกำหนดรู้ เข้าสู่ฐานภาวนา สัมปชัญญะความรู้ตัวก็รู้ว่า สิ่งใดเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ อ้าวก็อุ่นใจอีกแล้วนี่ได้มาแล้ว ความรู้ตัวว่า ให้การที่เรามาทำอย่างนี้นี่มันเป็นประโยชน์นะ ดีกว่า ปล่อย กายปล่อยวาจาปล่อยจิตใจ ให้สเปะสปะสัพเพเหระ มาอยู่อย่างนี้มันเบากาย เบาใจ ไม่ลำบากกายไม่ลำบากใจ บางครั้งก็ได้ความสงบ กายได้ความสงบใจ นี่มันเป็นประโยชน์ เป็นที่สบายด้วย ไม่ลำบาก ใจก็ไม่ลำบาก เพราะว่าไม่ต้องไปคิดเรื่องราวอะไรมาก แม้จะมีความคิดอื่นมาแทรกบ้าง แต่เมื่อระลึกได้ว่าตอนนี้เราเข้าสู่ภาคของการปฏิบัตินะ มีเครื่องเตือนเราว่าเราเป็นนักปฏิบัติ เรากำลังปฏิบัติธรรม พอมีสิ่งนี้มาเตือนปุ๊บเนี่ย ก็จะ เข้าสู่ฐานภาวนา ความคิดที่มันฟุ้งซ่านความคิดที่มันแตกกระจายไปสเปะสปะ ก็จะหดหายไป ก็เหลือแต่ ความคิดจิตใจที่อยู่กับพระกรรมฐาน การทำอย่างนี้การส่งจิตส่งใจเที่ยวอยู่ในฐานภาวนาอย่างนี้นี่ ทั้งให้เกิดประโยชน์และก็เป็นที่สบาย ไม่อันตราย ไม่ถูกบ่วงแห่งมารคล้องไป ถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจไปตามอารมณ์ตามความคิดเนี่ยถูกบ่วงแห่งมารผูกไป ผูกไปไหน บางทีก็ผูกไปสู่ ห้องแห่งความ โกรธความเกลียด ห้องแห่งความรัก ความเสน่หา ความชอบใจความติดใจนั้นล้วนแล้วแต่เป็น เครื่องผูกแห่งมาร การทำอย่างนี้นี่ ไม่ให้จิตใจลุ่มหลง ออกนอกลู่นอกรอย ออกนอกหนทาง พูดถึงทางก็คือทางที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ ว่าทางสายกลางหรือทางสายเอก นี่ให้เราอุ่นใจว่าเออเอาได้นะแล้วสองอย่างแล้ว ได้ความเพียรได้ความรู้ตัว ประการที่สาม ได้ ความระลึกระลึกได้ ได้ความระลึกได้คือได้สติ สติมา ได้สติมา อันที่จริงแล้วสามอย่างนี้ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะ แต่เวลาพูดเนี่ยพูดเทละอย่าง แต่เวลาเอามาปฏิบัติเนี่ยเอามาพร้อมกันเอามาปฏิบัติพร้อมกัน ระลึกได้ ทำให้เกิดความรู้ตัว ทำให้เกิดความเพียร สามอย่างนี้ เป็นสิ่งสำคัญ ในระหว่างที่เราประพฤติปฏิบัติ ฝึกฝนเอาไว้ให้มันเกิดร่วมกับจิตอยู่เรื่อยๆพอฝึกเอาไว้อยู่เรื่อยๆแล้วนี่ มันก็จะเกิดความเคยชิน จะอยู่ในศาลาอยู่นอกศาลาอยู่ในวัดอยู่นอกวัด อยู่โลกนี้หรืออยู่โลกหน้า ไปถึงโน่นนะ อยู่โลกนี้หรืออยู่โลกหน้าเมื่อฝึกเอาไว้ดีแล้วนี่ มันก็จะ เกิดร่วมกับจิตอยู่บ่อยๆเกิดความชิน เกิดความชินชาเคยชิน ฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องฝึกต้องหัด ทำให้มีทำให้มากทำให้เจริญ สามอย่างนี้ เราเอาเครื่องมือ สี่ประการ คือกายประการที่หนึ่ง เวทนา เจอเวทนา คือความเจ็บปวด ที่จริงมันมีทั้งไม่เจ็บไม่ปวด แต่ว่าส่วนมากพอพูดถึงเวทนานี่เราก็จะเล็งไปสู่ ทุกขเวทนาความเจ็บความปวดเพราะว่ามันชัด มันชัด ชี้ให้เห็นได้ชัด พอเจอเวทนาแล้วนี่ รู้ตัวไหมว่าในขณะนี้เวทนาเกิดขึ้นเนี่ย ระลึกได้ไหมมันเกิดขึ้นที่ไหน ความเพียรเป็นอย่างไร หรือเกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนปั๊บ เปลี่ยนท่าปั๊บเลยไหม หรือดูก่อน เวทนาทุกขเวทนาเกิดขึ้นดูมันหน่อยนึงก่อน มันมากขึ้น หรือมันย้ายที่หรือมันลดลง พอทนได้ หรือทนไม่ไหว อันนี้ให้มันละเอียดกว่าเดิมนะ ถ้าเราเคยเจอเวทนาแล้วเราเปลี่ยนปั๊บ ครั้งต่อไปนี่ ก็ให้มัน ได้เห็นได้รู้ให้มันชัดเจนขึ้นไปกว่าเดิม ถ้าไม่เช่นนั้นเจอเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนปั๊บ เจอเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนปั๊บ เราก็จะ ได้แค่นั้น ไม่เห็นละเอียดลึกซึ้งเข้าไป ถ้าพูดอย่างหนึ่งก็คือว่า เข้าไม่ถึง เข้าใจแต่เข้าไปไม่ถึง พอฟังเนี่ยก็เข้าใจอยู่ว่ามันเก็บมันปวดอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าเวทนามัน มากขึ้นมันน้อยลงมัน เปลี่ยนที่ บางทีฟังก็เข้าใจแต่เข้าไปไม่ถึง ในขณะที่มันเป็นไปเนี่ยมันมันอย่างไร แล้วจิตใจล่ะ ขณะที่เก็บที่ปวดอยู่นั้นจิตใจเป็นอย่างไร มันกระอักกระอ่วนมันอยากจะเปลี่ยน หรือมันดูได้ มีความสงบใจแล้วก็ดูเวทนาที่เป็นไปได้ อันนี้ก็อยากให้ผู้ปฏิบัตินี้ได้ สังหอม ต้อมจิตต้อมใจ ให้ได้ รู้ได้เข้าใจ มากกว่าเดิม พิเศษ แจ้งต่างกว่าเดิมนะ แต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เรามาปฏิบัตินี่ให้มันได้ พิเศษกว่าเดิม แจ้งกว่าเดิมต่างกว่าเดิม เสริมขึ้นไป ไม่ใช่ว่ามาครั้งนี้ก็คือเก่าคือเก่าคือเก่า อันนี้มันไม่ไม่เล้าใจให้เกิด ความภาคเพียรเพิ่มขึ้น มีหนำซ้ำก็จะเฉื่อยชา แล้วก็ เอาไปเอามาก็ เลิก เลิกปฏิบัติไม่เอาแล้ว ไม่เห็นมีอะไร มีอยู่แต่ไม่เข้าใจนั่นเอง ความไม่มีอะไรนั่นแหละมันเกิดขึ้น มันเกิดความไม่มีอะไร แต่ผู้ปฏิบัติไม่เข้าใจว่าความไม่มีอะไรนะ มันมีอะไร ก็เลยมีความเห็นผิดว่า มันไม่มีอะไรไม่ได้อะไร ดังนั้นก็ขอให้เราได้ทำความเข้าใจ เพื่อจะได้เจริญก้าวหน้า ในการประพฤติปฏิบัติ จากนี้ไปก็ขอให้ผู้ปฏิบัตินี้ได้ ลอง กำหนด ตารางการปฏิบัติของตนเองนะ จะใช้การยืนการเดินการนั่งการนอน อย่างไรจากนี้ไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีนะ ไปถึงบ่ายสามโมงพอดี หลังจากที่หยุดเสียงแล้วก็ ขอให้ผู้ปฏิบัติได้ ลอง กำหนดเอาเองเลยว่า เออเราจะนั่งสัก สิบนาทียี่สิบนาทีจะไปยืนจะไปเดิน หรือจะแล้วแต่ นั่งไปก่อนแล้วแต่เหตุการณ์ นั่งไปแล้วมันโงกมันง่วงมันฟุ้งซ่าน ใจมันไม่อยู่กับกรรมฐาน เอายังไงก็ไม่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนอันนี้แล้วแต่เหตุปัจจัย หรือบางทีอาจจะลองกำหนดตามเวลาก็ได้นะ ขอให้ผู้ปฏิบัติได้ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ จนกว่าจะสมควรแก่เวลา